สวัสดีค่ะคุณแม่ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะคุณแม่มีอาการดีขึ้นนะคะจากที่ปวดหลังร้าวลงขานะคะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนคุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรนะคะ
คุณแม่วงเดือนจ้ะ
คุณแม่วงเดือนอายุเท่าไหร่แล้วคะ
62
62เนาะคุณแม่มีอาการแบบไหนบ้างคะคุณแม่
มันปวดเอวลงไปถึง เท้าเลยแหละปวดหัวเข่าปวดขาน่ะ
อืม ค่ะ
มันปวดมันเจ็บ
แล้วมีอาการชาร่วมด้วยไหมคะ
นี่
อ๋อชาร่วม
ชาไปเท้าด้วย
ชาอ๋อชาที่ปลายมือและปลายเท้าด้วยนะคะแล้วคุณแม่นะคะรักษาแบบไหนอยู่คะ
ไอ้ตอน เขาว่าอะไรดีก็กินก็มา
อ๋อ
มันก็ แค่กินแล้วก็หายมันหมดยาหมดไปหมดอะไรก็หมดของเขาเรียกว่าหมดอะไรนะ
หมดฤทธิ์ยาก็กลับมาปวดต่อใช่ไหมคะ
ปวดต่อมันเหมือนเดิมมันแหละ
อ๋อแม่ปวดมากี่ปีแล้วคะถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย
พูดถึงมานี่ปวดที่แรงๆที่ไปไหนๆไม่ได้5 ปีละ
อืมก่อนหน้านี้ก็คือปวดอยู่แล้วใช่ไหมแม่
ปวดอยู่แล้วก็กินยากระจายเส้นฉีดยาทั่วไปเขาว่าดีที่ไหนก็ไป ก็เหมือนเดิม
อืม ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
แต่พอกินตัวนี้แต่พอกินตัวนี้แหละมันดีขึ้นนะ
กินตัวไหนคะแม่โชว์ได้ไหมโชว์สินค้าได้ไหมไหนตัวไหนคะ พี่ มีสินค้าด้วยไหมคะ อ่ากิน
นี่ค่ะ
ไหนแม่กิน
นี่ไง
อ่า
กินตัวนี้ นี่สองตัวนี้แหละ
อ๋อกินสองตัวนี้แล้วดีขึ้นนะคะดีขึ้นแบบไหนแม่ทานไปกี่วันคะแล้วรู้สึกว่าดีขึ้น
มัน ทานวันแรกเลยนี่มัน ตื่นเช้ามานี่มันลุกง่ายมันสบายแล้วมันก็ถ่ายออกง่าย
โอ้ วันแรกวันเดียวเหรอคะแม่
วันเดียววันแรก
โอ้สุด
รู้สึกว่ามัน มันก็โอเค แต่ว่าแต่ก่อนนะไม่ได้เกลียดนะที่พูดออกไปนะแต่ก่อนเราถ่ายออกมาเนี่ยมันจะดำ
อ่ะ อืม
ตามนั้นที่พอกินตัวนี้ลงไปถ่ายออกมาตอนเช้านี่ มันจะ ปกติของเรามันจะเหลืองๆเนี่ย
อ๋อดีขึ้นเนาะแม่เนาะ
แล้วก็มันจะฟูน้ำไง แต่ก่อนนะมันจะจมน้ำ
อืม อืม
ดำ แล้วก็ที่พอกินมานี่มันก็โอเคมันก็ดีขึ้น ลุกก็ง่าย
อ๋อ อ่าอาการปวดก็เบาลงไหมแม่แม่ทานไปกี่วันแล้วคะตอนนี้
อุ้ย
เดือน
มัน วันที่7นี่ก็1 เดือนละ
อ๋อวันที่7ก็ตีซะประมาณ23 วันได้นะคะโหถือว่าแม่มีอาการดีขึ้นเลยและอาการเดินเมื่อก่อนเดินแบบไหนแม่
โอ้ย80เขาก็ยังเดินคล่องกว่า
อ๋อแต่พอแม่ทานนี้ก็คือเดินดีกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ก็รู้สึกว่าดีกว่าเดิม
อืม
ก็ดีนะก็ดี
ถ้า23วันนี้ที่แม่ทานมาแม่เปรียบเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ในการให้แม่จะให้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้คะแล้วแต่ความรู้สึกแม่ได้เลยค่ะ
เปอร์เซ็นต์เหรออันนี้มันเป็นมากเนาะ
รู้สึก เป็นมาก
ถ้ามัน ถ้าบอกว่าให้เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ เอา30%อะ
ได้ค่ะ
โอเค
ก็ถือว่ายังดียังเบาลงเนาะแม่เนาะถ้าธรรมดาเรากินตัวอื่นเราก็ยังแบบว่ายังมาเจ็บปวดอยู่พอเราทานตัวนี้ไปแล้วแม่ก็ดีขึ้นถือว่าโอเคเลยนะคะ23 วันนะคะ เนาะ
กินยาแก้ปวด
อืมดีเลยแม่
นี่อาทิตย์หนึ่งแล้วนะไม่ได้กินยาแก้ปวดอะก่อนก็กิน
อื
นี่อาทิตย์หนึ่งแล้วที่ไม่ได้กิน
ม ค่ะ
เออก็ได้กินก็ดีโอเคดีดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม ค่ะได้เลยค่ะแม่ขอบคุณนะก็คือสรุปแล้วนะคะแม่เป็นก็ปวดหนักนี่ก็มาประมาณ5ปีแต่จริงๆก่อนหน้านี้แม่ปวดมาแล้วนะคะก็รวมแล้วเกือบเป็น10ปีเนาะคะที่แม่เป็นอยู่นะคะพอแม่มาทานสารสกัดของเราแค่วันเดียวแม่ก็การขับถ่ายดีขึ้นนะคะแถมนะคะตอนนี้อาการเดินของแม่ก็ค่อยๆดีขึ้นก็เบาลงไป30%นะคะจากที่ปวดมา5ปีทรมานเนาะแม่เนาะถือว่าโชคดีนะคะวันนี้
แล้ว มาก
ทรมานมากเลย
ค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณนะคะแม่เดี๋ยวรออัปเดตเรื่อยๆเผื่อแม่ทานไปแล้วสักประมาณเท่าไหร่ดีแบบมากขึ้นเดี๋ยวเราก็มารีวิวกันต่อนะแม่นะมาสัมภาษณ์ต่อนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอเคแม่ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะแค่นี้แหละค่ะแม่บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ